สวัสดีครับพบกับเราช่องน้องมีชัย แฟมิลี่นะครับผมวันนี้ อาลาอ้วน โอ้บ่าวอ้วนกับสาวจอยนะครับผม สาวจอยของเราหัดพ่วง หัดพ่วงแม่นะครับ เพราะว่า เพราะว่าจะ สาวจอยของเราจะ ได้แยกแม่แล้วนะครับผมสองขวบแล้วนะครับผม สองขวบแล้วถึงเวลาที่ต้องหย่านมนะครับผม ตามจริงก็อยากไว้นานกว่านี้นะครับผมแต่แม่เขาไม่ยอมนอนนะครับผม แม่ไม่นอนมาสองปีแล้วนะครับผม ก็เลย ต้องแยกนะครับผมวันที่ยี่สิบหกนี้นะครับผมวันที่ยี่สิบหกก็จะ แยกสาวจอยนะครับ แยกสาวจอย สาวจอยนี่ไม่ยอมให้แม่นอนนะครับผมสองปีนะครับผมสองปีอุตส่าห์เพราะความอดทนมาถึงสองปี นะครับผมเพราะว่าสงสารแม่ขนุนเนาะ แม่ขนุนสาวจอยก็โตๆแล้วนะครับผมนี่ ตัวไม่เล็กนะครับ ความสูงน่าจะ เท่าเกือบเท่ามีชัยนะครับผมเกือบเท่ามีชัยตอนตอนหย่านมนะครับผมมีชัยก็หย่านมตอนสองขวบ นะครับผมสาวจอยก็สองขวบแล้วนะครับ สองขวบแล้วแล้วก็ต้องหย่านมนะครับผมสาวจอยเขาจะเป็นช้างสูงนะครับผมเขาจะไม่หนาเหมือนพี่มีชัย นะครับ อันนี้ก็เริ่มเตรียมพร้อมนะครับผมเพราะว่า ปีกว่านะครับผมปีกว่าแล้วไม่เคยไม่เคยพ่วงนะครับผมเพราะว่าน้อง ดึงแม่ก็เลย <laughs> ไม่ค่อยมีคนช่วยก็เลยไม่ได้พ่วงสักทีก็คือ ก็ปล่อยโซ่นะครับผมทุกวันนี้ก็ปล่อยโซ่เขาอยู่อย่างนี้เลยนะครับผมทั้งวันทั้งคืนนะครับผมไม่ได้ผูกนะครับผม แต่สาวจอยนี่ไม่ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้พ่วงข้างอย่างนี้นะครับผมก็ปล่อย พวกควานไม่อยู่ก็ปล่อยให้ยายเฝ้านะครับผม อันนี้ก็เลย หัดพ่วงคอหน่อย เวลาเดินไปข้างนอกจะ ได้ชินนะครับผมโอ้พ่วงทีแรกนี่ดุด ตีลังกาเลยนะครับ <laughs> รู้แล้วสาวจอยบอกว่ารู้แล้วครับพ่อ รู้แล้วรู้แล้ว พ่วงยาวไม่ได้นะครับผมพ่วงยาวนี่มุดใต้ท้องแม่ เราต้องหัดพ่วงสั้นๆไว้ก่อน แล้วก็ให้เขาเดินนะครับผมให้เขาเดิน ในคอกอย่างนี้นะครับผม วันละ สองสามชั่วโมงนะครับผมให้เขาเดินอยู่กับแม่เขาอย่างเงี้ยนะครับผม เพราะว่าเวลาเอาออก ไปหย่านมก็ต้องเดินออกจากบ้านไปประมาณกิโลหนึ่งนะครับผมไปที่เกยช้าง ของช่องลำพูนนะครับผมไปข้างนอก นี่ก็หัดนะครับผมก็เริ่ม เริ่มเตรียมโซ่เตรียมอะไรนะครับผมพี่มีชัยก็ต้องเปลี่ยนโซ่ใหม่นะครับผม โซ่บางนะครับผม แยกก็จะให้พี่มีชัยผูกอยู่นี่นะครับผมแต่ต้องใส่ปลอกขานะครับผมเพราะว่าน้องจะดิ้น นะครับ สาวจอยโอ้ชินละชินละรู้แล้วพ่อ รู้แล้วนะครับผมเริ่มนิ่งแล้วนี่ เริ่มนิ่งแล้ว เริ่มรู้ว่าโอ้ยดิ้นไปก็หนีแม่ไม่ได้ตัวนี้ โอ้สาวจอย สวยนะครับนี่อู้ตัวโตนะครับเนี่ยไม่ไม่ใช่ตัวเล็กนะครับ สูงถึงคอข้อควานแล้วนะนี่ สาวจอย ตามจริงว่าจะไว้ให้โตกว่านี้นะครับผมแต่น้องเขา ไม่ยอมให้แม่นอนเลยนะครับผมคือแม่ถ้าแม่หย่อนตัวลงนอนนี่เขาจะร้องวิ่งเลย ก็เลยแม่ก็เลยสองปีนะครับผมสองปีไม่ได้นอน แล้วทีนี้แม่เขาก็เริ่มจะ ขาเจ็บนะครับผมแบบ ขาแข็งนะครับผมกลัวว่าจะเป็นอันตรายต่อแม่ก็เลย อาหาวันนะครับผมหาวันก็ได้วันที่ยี่สิบหกนี้นะครับผม ก็จะได้หย่านมนะครับหย่านมให้น้องมีชัยให้น้องพรรษา นะครับผม หย่านมเสร็จฝึกเสร็จก็จะเอามาผูกไว้ด้วยกันนะครับผมพี่กับน้อง นะครับผมพี่กับน้องก็จะได้ พี่ พี่กับน้องก็จะผูกในคอกนี้ครับผมคอกข้างหน้าก็จะคือจะตัดออกนะครับผมให้ เออให้เขาอยู่ด้วยกัน นะครับผมไปฝึกไม่นานนะครับผมประมาณเดือนกว่านี่แหละครับผม แล้วก็กลับมาอยู่ด้วยกัน ส่วนแม่น่าจะ ไปทำงานนะครับผมไปทำงานกับ ที่พัทยานะครับผม ไปทำงานพอได้มีคะแนนเนาะนะครับผมก็ต้องจ้างควาน ให้พี่ชายนะครับผมให้พี่ชายไปดูแลให้ นะครับ <laughs> หือหือ ไม่ดิ้นแล้วนะครับผมเริ่มเริ่มรู้เริ่มรู้เชือกแล้ว เริ่มรู้เชือกแล้วว่าดึงไม่ได้นะครับผม อืมเขาก็เริ่ม ตอนผูกแรกๆเนี่ยดึงแม่เลยนะครับผมดึงแม่ นี่ก็อาบน้ำให้ตัวดำเลยนะครับผม แม่เขานะอ้วนอยู่นะครับผมอ้วนแต่ไม่ยอมนอนนะครับผมปัญหาก็คือไม่ยอมนอน ว่าล้มตัวลงนอนก็ลูกร้อง ก็เลย เอาไว้นานกว่านี้ไม่ได้นะครับผมกลัว จะเป็นอันตรายกับขาแม่เขานะครับผมขาเขาจะบวมเนี่ยข้อนะ แล้วก็จะขาแข็ง ถ้าผูกโซ่นี่ขาแข็งเลยนะครับผม ถ้าผูกโซ่แม่ไว้นี่ก็คือขาเขาจะแข็งแล้วก็ ก็คือช่วงหลังๆมาไม่ได้ผูกเลยนะครับผมก็คือปล่อยปล่อยให้เขาเดินอยู่ในคอกอย่างนี้เลยนะครับผม แต่เขาไม่ไม่ไม่ออกคอกนะครับเพราะว่าถ้าลูกเขาอยู่ในคอกเขาไม่ออก นู่นไอ้นั่นว้าวุ่นนะครับไอ้ตัวอ้วนนะ โอ้เริ่มรู้แล้วสาวจอยเริ่มรู้เชือกแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ